สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวข้อมูลความสามารถของโฟกัสสาย Vazarin ทั้งหมด ที่เพิ่งได้มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ในระบบโฟกัส สามจุดศูนย์ ที่ผ่านมา และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่สกิล Enduring Tides เป็นความสามารถติดตัวแบบเวบาวที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังชีวิตและค่า armor ให้กับโอเปอเรเตอร์อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สกิล Rejuvenating Tides เป็นความสามารถติดตัวแบบเวบาวที่จะทำให้โอเปอเรเตอร์สามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตได้ หก หน่วยต่อวินาที แต่ถ้าหากเรากลับเข้าไปอยู่ในร่างของ Warframe ก็จะทำให้ผลของสกิลดังกล่าวเพิ่มขึ้นไปเป็น สอง เท่า กลายเป็นฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของโอเปอเรเตอร์ สิบสอง หน่วยต่อวินาทีแทน สกิล Mending Unity เป็นความสามารถติดตัวที่จะช่วยเพิ่มระยะแชร์ เอ็กซ์ พี ให้กับ Warframe และ Operator ของเราขึ้นไปอีก ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งสกิลที่จะส่งผลต่อทุกๆคนที่อยู่ภายในระยะแชร์ เอ็กซ์ พี ก็จะได้รับประโยชน์จากความสามารถของสกิล Mending Unity ด้วยเช่นกัน สกิล Mending Soul เป็นความสามารถติดตัวของ Warframe และ Operator ที่จะช่วยทำให้เราสามารถชุบชีวิตคนอื่นขึ้นมาได้ทันที เป็นจำนวน สี่ ครั้งต่อหนึ่งภารกิจ ซึ่งถ้าหากจำนวนชาร์จของสกิล Mending Soul หมดลงเมื่อไหร่ ก็จะเปลี่ยนจากการชุบชีวิตทันที ไปเป็นชุบชีวิตได้ไวขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แทน และถ้าหากเราที่มีชาร์จของสกิล Mending Soul กำลังอยู่ในสถานะ Bleed Out ผู้เล่นคนอื่นที่มาชุบชีวิตเราก็จะสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้ทันที แต่ว่าเราก็จะต้องสูญเสียจำนวนชาร์จของสกิล Mending Soul ไปหนึ่งชาร์จด้วยเช่นกัน โดยจำนวนชาร์จของสกิล Mending Soul นั้นจะนับแยกกันระหว่างชาร์จของ Warframe และของ Operator ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะสามารถชุบชีวิตคนอื่นขึ้นมาได้ทันที เป็นจำนวน แปด ครั้งต่อหนึ่งภารกิจนั่นเองนะครับ สกิล Guardian Shell เป็นสกิลที่หนึ่งของ Operator ที่จะทำให้เราสร้างโล่พลังงานขึ้นมาทางด้านหน้าให้กับตัวของเราและเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ภายในระยะแชร์ เอ็กซ์ พี ซึ่งโล่พลังงานจะมีค่าพลังชีวิตพื้นฐานอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วย และจะสามารถป้องกันความเสียหายได้เฉพาะทิศทางที่เราหันมุมกล้องไปเท่านั้น โดยใน สี่ วินาทีแรกหลังจากที่เราสร้างโล่พลังงานขึ้นมา มันจะเป็นอมตะ แล้วก็จะเปลี่ยนเอาความเสียหายทุกอย่างที่รับไว้ไปเป็นค่าพลังชีวิตของมันแทน ซึ่งค่าพลังชีวิตของโล่ดังกล่าวนั้น ก็สามารถที่จะส่งต่อจากโอเปอเรเตอร์ไปยังตัวละคร Warframe ได้ด้วยการ Transference สกิล Guardian Break เป็นความสามารถเสริมของสกิล Guardian Shell ที่จะทำให้เวลาที่โล่พลังงานจากสกิล Guardian Shell ถูกทำลายลง ตัวละคร Warframe ของเราก็จะได้รับอัตราการฟื้นฟูค่า shield เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะลดเวลา delay ในการฟื้นฟูค่า shield ลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาที สกิล Void Snare เป็นสกิลที่ สอง ของ Operator ที่จะทำให้เรายิงก้อนพลังงานออกไปทางด้านหน้า ซึ่งถ้าหากมันไปกระทบเข้ากับพื้นผิว หรือว่ากดสกิลสองซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะเกิดหลุมอากาศขึ้นมาเป็นเวลา แปด วินาที โดยหลุมดังกล่าวจะดูดเอาศัตรูที่อยู่รอบๆภายในรัศมี แปด เมตร ให้เข้ามาอยู่กองรวมกัน และถ้าหากเราทำการ Void Sling ผ่านศัตรูที่กำลังถูกหลุมอากาศดูด ก็จะทำให้ Warframe ของเราและยูนิตพันธมิตรที่อยู่ภายในระยะแชร์ เอ็กซ์ พี ได้รับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิต หนึ่งร้อย หน่วย ต่อศัตรูทุกๆ หนึ่งตัวที่เราได้ทำการ Void Sling ผ่าน ซึ่งยูนิตเหล่านี้จะได้รับผลในการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตจากสกิล Void Snare สกิล Protective Sling เป็นความสามารถเสริมของ Void Sling ที่จะทำให้เมื่อเราทำการ Void Sling ผ่านตัวละคร Warframe หรือว่ายูนิตพันธมิตรใดๆก็ตาม คนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอมตะเป็นเวลา ห้า วินาที พร้อมกับได้รับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยูนิตเหล่านี้จะได้รับผลในการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตและการเป็นอมตะจากสกิล Protective Sling ยกเว้นก็แต่ Defense Object ที่จะได้รับผลตามที่ลุงแมวได้เขียนเอาไว้ในคลิปเลยครับ สกิล Void Regen เป็นความสามารถเสริมของ Void Mode ที่จะทำให้เวลาที่เราเข้าสู่ Void Mode Operator ของเราก็จะได้รับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบ หน่วยในทุกๆวินาที แล้วก็จะสามารถเพิ่มขึ้นไปได้สูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อวินาที สกิล Squad Regen เป็นความสามารถเสริมของสกิล Void Regen ที่จะทำให้เมื่อเราใช้งานสกิล Void Regen ไปจนถึงขั้นสูงสุด Operator Warframe และสมาชิกปาร์ตี้ทุกคนที่อยู่ภายในระยะแชร์ เอ็กซ์ พี จะได้รับ buff ที่ช่วยฟื้นฟูค่าพลังชีวิต ห้าสิบ หน่วยต่อวินาที มาใช้งานเป็นเวลา หกสิบ วินาที สรุปกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับความสามารถทั้งหมดของโฟกัสสาย Vazarin นะครับ ก็จะมีเพิ่มค่าพลังชีวิตและค่า armor สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับโอเปอเรเตอร์ เพิ่มอัตราการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตต่อวินาทีให้กับโอเปอเรเตอร์ เพิ่มระยะแชร์ เอ็กซ์ พี ยี่สิบห้า เมตร ให้ทั้ง Warframe และโอเปอเรเตอร์ ชุบชีวิตได้ทันที แปด ครั้งต่อหนึ่งภารกิจ แต่ถ้าหากว่าชาร์จหมดก็จะชุบชีวิตได้ไวขึ้นแทน สร้างโล่พลังงานเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเข้ามาจากทางด้านหน้า และเมื่อโล่แตก Warframe ของเราก็จะฟื้นฟูค่า shield ได้เร็วขึ้น และลดเวลา delay ในการฟื้นฟูค่า shield ลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาที สร้างหลุมอากาศเพื่อดูดเอาศัตรูให้เข้ามาอยู่กองรวมกัน และเมื่อเราทำการ Void Sling ผ่านศัตรูเหล่านั้น ก็จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับ Warframe ของเรา และยูนิตพันธมิตรที่อยู่ในระยะแชร์ เอ็กซ์ พี Void Sling ผ่าน Warframe หรือว่ายูนิตพันธมิตรใดๆก็ตาม คนเหล่านั้นจะกลายเป็นอมตะ ห้า วินาที พร้อมกับได้รับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้า Void Mode จะทำให้โอเปอเรเตอร์สามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตได้ไวขึ้น และถ้าหากเรายังอยู่ใน Void Mode จนถึงค่าสูงสุด โอเปอเรเตอร์ Warframe และสมาชิกปาร์ตี้ทุกคนที่อยู่ในระยะแชร์ เอ็กซ์ พี จะได้รับ buff ที่ช่วยฟื้นฟูค่าพลังชีวิต ห้าสิบ หน่วยต่อวินาที มาใช้งานเป็นเวลา หกสิบ วินาที รายละเอียดทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะ ปิดคลิป